โรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมีสาเหตุมาจากความผิดปกติของหลอดเลือดแดงซึ่งไม่สามารถส่งผ่านเลือดไปยังกล้ามเนื้อหัวใจได้ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนเริ่มตายหากไม่รีบเปิดทางเดินของหลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจจะถูกทำลายมากขึ้นจนหัวใจหยุดทำงานสิ่งที่จะชี้เป็นชี้ตายในสถานการณ์วิกฤตนี้คือผู้ป่วยถึงมือแพทย์ได้เร็วเพียงใด
Fast Track ก็เป็นกระบวนการที่เราเชื่อมโยงว่าทำอย่างไรเนี่ยจะให้คนไข้เนี่ยมาถึงมือแพทย์ได้เร็วเพราะเรารู้ว่าปัญหาเรื่องการขาดเลือดของหัวใจเนี่ยทำให้คนไข้ตายในเฉียบพลัน เรามีเวลาในการที่จะช่วยเหลือคนไข้เนี่ยภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง และให้ยาละลายลิ่มเลือดจะทำให้คนไข้เนี่ยมีชีวิตรอดได้
คิดว่าตายเขาก็ไม่รอดแน่ดีใจเหมือนได้เกิดใหม่ครับขอบคุณทุกฝ่ายที่เขาช่วยผมนะทั้งหมอทั้งนางพยาบาลทั้งรถที่วิ่งส่งอะไรนะครับถ้าไม่ได้ตรงนี้ผมก็คงไม่รอดนะครับ
เลือดออกในสมองจะมีอาการยังไงคะ บางคนอาจจะแค่ชา ชาแถบเดียวแถบ
เครือข่ายสุขภาพไร้รอยต่ออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรก่อตั้งขึ้นเพื่อเชื่อมต่อกันระหว่างโรงพยาบาลคลองขลุงซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอลงไปสู่โรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือรพสต เน้นการทำงานเชิงรุกให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ความพร้อมของเครื่องมือแพทย์ก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญโรงพยาบาลคลองขลุงจึงติดตั้งเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้ที่รพสตเกาะลำไยเพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะช่วยตรวจหาอาการของโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
ข้อดีที่เรามีเครื่องนี้นะคะ ก็เป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นในกลุ่มเสี่ยงนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่เกิดภาวะวิกฤตนะคะเราสามารถตรวจประเมินได้ แล้วก็สามารถส่งต่อไปพบแพทย์ได้อย่างรวดเร็วภายใน สาม ชั่วโมง ช่องทางนี้เราได้ทำสื่อเชิงรุกลงในชุมชน เช่น ปฏิทิน สติกเกอร์ แผ่นพับ เราจะบอกถึงอาการของคนป่วยมีอาการอย่างไรบ้าง ก็จะทำให้กลุ่มเสี่ยงได้รับรู้ถึงอาการของโรค
สำหรับสติกเกอร์ตัวนี้นะคะก็บ่งบอกว่าเราเป็นโรคอะไร
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเราได้มีการสนับสนุนในเรื่องการส่งเสริมเพื่อให้เกิดเครือข่ายในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดฉับพลันเนี่ยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนเรื่องค่ายาเพื่อให้เกิดการเข้าถึงแล้วก็คุณภาพการบริการคือดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดได้ดีมากขึ้นครับ
ผลจากการพัฒนาเครือข่ายการส่งต่อผู้ป่วยแบบไร้รอยต่อในพื้นที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรไม่เพียงสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังสร้างความอุ่นใจให้กับคนในชุมชนอีกด้วย